สวัสดีกับ MotoGP นะครับที่คุณดูอยู่นี่น่าจะเป็นวันเสาร์นะฮะผมอัพคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันศุกร์วันที่ 23 นะซึ่งก็กลับมาจากงาน Big Motor Sale พอดีนะครับใครที่ชอบเรื่องของรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha KTM Harley นะครับไปดูที่งาน Big Motor Sale ได้เลยนะไปลองจับลองคร่อมกันดูนะครับผมก็ไปคร่อมมาแล้ว KTM ชอบมากๆเลยนะก็วันนี้จะมีข่าวของ Marc Marquez แบบสั้นๆนะครับซึ่ง Marc Marquez นะฮะเขากลับไปขี่ Honda แล้วนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะว่าทิ้งดูคติไปเหรอไม่ใช่นะครับมันเป็นการฝึกซ้อมเท่านั้นเองนะครับซึ่งในการฝึกซ้อมครั้งนี้มาร์คเขาก็ฝึกซ้อมร่วมกับน้องชายของเขาครับแล้วก็ DAVID ALONSO ด้วยครับที่สนาม ASPAR Circuit นี่ก็เป็นรูปของเซเลบคนดังนักบิด MotoGP นะครับอย่าง MARC มาเกซถ้าเกิดคุณอยากจะเห็นรูปมากกว่านี้นะครับเข้าไปดูใน IG ของ Marc Marquez 93 ได้เลยนะคุณจะเห็นรูปเยอะกว่านี้นะครับแน่นอนฮะ MARC มาเกซนะครับรูปนี้เขาละทิ้งดูคติไปสักแป๊บหนึ่งนะแต่ไม่ได้ละทิ้งเลยนะครับก็เป็นการขี่ฝึกซ้อมสำหรับ MARC มาเกซนะครับกับรถ CBR 600cc นะครับซึ่งในการฝึกซ้อมครั้งนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมร่วมกับน้องชายของเขาครับอเล็กซ์มาเกซนั่นเองแล้วก็รวมไปถึง DAVID ALONSO ด้วยนะครับที่สนาม ASPAR Circuit ซึ่งในการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับ MARC มาเกซเองเนี่ยอาจจะเอาไป adapt ใช้กับในการแข่งขัน MotoGP กับรถ Ducati GP 23 ของเขาก็เป็นไปได้นะครับในปีนี้ แต่จะว่าไปแล้วนะครับตั้งแต่ MARC มาเกซเนี่ยออกจาก Honda ไปเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นรูปอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะซึ่งนี่ก็เป็นรูปในการฝึกซ้อมนะซึ่งนานๆจะเห็นทีนะครับสำหรับ MARC มาเกซกับรถมอเตอร์ไซค์ Honda แบบนี้แต่ผมว่า feel อารมณ์ของเขาอ่ะในตอนขี่รถไอ้เจ้า CB 600cc คันนี้อาจจะมีความหวนคิดถึงนะในการขับขี่ Honda สมัยที่ยังแข่งอยู่กับ Honda ใน MotoGP อยู่ก็เป็นไปได้นะครับหมดแล้วนะฮะข่าวมีแค่นี้นะครับสำหรับ MARC มาเกซสั้นๆ